กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาว Cabal พี ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้มาทำการเปิดสวมใส่ในรอบ สี่ เดือน นะครับ พร้อมมูลค่าของไอเทมในตัวละครณเวลาปัจจุบันนะ ย้ำนะครับว่า ราคาที่ผมจะอัปเดตนี้คือเป็นราคาปัจจุบันนะครับของมูลค่าที่สวมใส่ใน ไอ ดี ตอนนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างลองไปดูกันเลย ครับเริ่มต้นก็จะเป็น Orb Demon Knight นะครับ บวก สิบแปด ครับ Critical Rate สิบเอ็ด อ่า Off เป็นคิ Damage สามสิบหก นะครับ แอม สิบเอ็ด อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ ข้างนี้มูลค่าณตอนนี้นะ เป็นราคาที่ผมทำนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่น เอ็ม นะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Orb Demon Knight นะครับ ครับ Critical Damage ยี่สิบเจ็ด นะครับ บวก สิบแปด Off Critical Rate หนึ่ง รู Critical Damage สอง รูนะครับ อี เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบ ข้างนี้รวม อี เอ็กซ์ แล้ว มูลค่าก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาครับเป็นเสื้อ Arcadium นะครับ บวก สิบแปด Max เอ็ม เอ็ม ยังไม่มี เอ็กซ์ นะครับ ดี วาย สิบ ชิ้นนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นหัว Demon Knight ครับ บวก สิบแปด ครับ Critical Damage ยี่สิบเจ็ด นะครับ Off Crit Damage สอง รู Off Amp หนึ่ง รูครับ ดี วาย สิบ ยังไม่มี X ครับ ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นมือ Arcadium ครับ บูตตันแล้วบวก สิบแปด ครับ Max เอ็ม เอ็ม ยังไม่มี X ครับ ดี วาย สิบ ชิ้นนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นเท้า Arcadium ครับ บวก ยี่สิบ ครับ Off Amp สาม รูครับ อี เอ็กซ์ ยังไม่มี ดี วาย สิบ ครับ ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็น มอไซค์ครับ พี ดับเบิลยู ห้า บวก สิบแปด ครับ เพเน เก้าสิบห้า Max Max Rate ครับ อี เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบ ชิ้นนี้รวมราคา อี เอ็กซ์ แล้วตกอยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน เอ็ม ครับ ต่อไปจะเป็นคุมเสกเดมอนไนท์ครับ ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ ประมาณ สี่พันแปดร้อย เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็น Carnelian ครับบวกสิบแปดครับหรือ คอนะครับบวกสิบแปด ราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็นเข็มขัดเสกครับบวกสิบแปด ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็น talisman ผสมเอ่อ talisman craft นะครับหรือ talisman บวกสิบเอ็ดนั่นเองราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เอ็ม ครับ ต่อไปก็จะเป็นชามผสมนะครับก็คือ อ่าการ skill amp สามเปอร์ปฏิเสธเพเนสี่สิบนะครับชิ้นนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นขนทองครับบวกสิบแปดนะครับราคา rate ปัจจุบันก็อยู่ที่ราวๆ สองหมื่นแปดพัน เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็นขนเงินนะครับบวกสิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ็ม ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นแหวน ด็อกเตอร์มาเซลนะครับ ราคารวมตั้งแต่ทำแหวนเริ่มต้นมาเลยนะ ก็จะตกอยู่ที่ราวๆ เก้าพัน ราวๆ เก้าพัน เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็นแหวนแทมปัสนะครับ แหวนข้างนี้ถ้ารวมราคาทำตั้งแต่ต้นมาเลยก็ณปัจจุบันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เอ็ม ครับ ต่อไปเป็นแหวน Critical Ring นะครับบวกสี่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม ครับ ต่อไปก็จะเป็นแหวน Ring of Luck นะครับหรือแหวน Critical Rate นะครับบวกสี่ราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม ครับ ต่อไปก็จะเป็นหู กาดบวกเก้านะครับหรือหูหลบนั่นเอง Chaos สิบสองนะครับหนึ่งคู่ จะตกอยู่ที่ราวๆ เจ็ดพันสองร้อย เอ็ม ครับ กำไลเซียนาคู่นี้จะเป็น option เดียวกันนะครับก็คือ Critical Damage เก้า Amp สี่ Attack สิบสี่นะครับ จะเป็น craft เดียวกัน ออฟเดียวกัน อ่า Chaos สิบ อันนี้รวม Chaos และกำไลแล้วจะตกอยู่ที่ข้างละประมาณ สี่พัน เอ็ม ครับหนึ่งคู่รวมกันก็อยู่ที่ แปดพัน เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็นสร้อย งูนะครับ สีทอง Critical Damage สิบ แอมสอง Chaos สิบสอง ชิ้นนี้ตัวสร้อยเปล่าๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม ส่วน Chaos เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ สามพัน เอ็ม เบ็ดเสร็จสร้อยเส้นนี้ก็จะตกอยู่ที่ราวๆ สี่พัน เอ็ม ครับ ต่อมาจะเป็นบูทนะครับ สีเขียว Critical Damage หก พี วี อี เพเน ยี่สิบเจ็ด อันนี้ ราคา ผมไม่มั่นใจราคามากแต่ผมตีว่าสัก หนึ่งพัน เอ็ม แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Effector สี่ ชิ้นจะมีรอง top อยู่แค่ หนึ่ง ชิ้นก็คือตัว Tactical Armor อ่าตัวนี้จะประมาณ สี่ ชิ้นรวมกันนะครับอ่า ตัว R ตัว อ่า Effector แดง ชิ้นนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย เอ็ม ตัว Overfire นี่ ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวกันนะ สีขาวจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับ สีฟ้าจะตกอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม ครับ แล้วก็ตัวรองท็อปตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เอ็ม ครับ เบสเซตโอเบสเซตอ่า Effector สี่ ชิ้นเนาะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ขอบวกลบแป๊บหนึ่ง เก้าร้อย เก้าร้อย บวก สองร้อย หนึ่งพันร้อย ประมาณสาประมาณ สองพันสามร้อย เอ็ม ครับ Effector สี่ ชิ้นนะ อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะมาดูที่สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยง ตัวนี้เบ็ดเสร็จราคาน่าจะไม่เกิน น่าจะไม่เกิน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เอ็ม นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เอ็ม ต่อมาจะเป็น costume ครับ costume ตัว craft เนี่ย ผมทำไปตอนนั้นรู้สึกผมจะหมด craft แอม ห้า นะ ผมจะทำไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เอ็ม ครับ แล้วก็ตัว Off Max Rate สามรูราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ราวๆ สามพันห้าร้อย เอ็ม เบ็ดเสร็จ ทั้งชิ้นนี้ก็ราคาตกอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เอ็ม ครับ ต่อมาก็จะเป็น costume มอไซค์ครับ Craft Attack เจ็ดสิบ Off ไม่คิดกัน rate นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้จะตกอยู่ที่ตัว Craft ตัว Craft Attack นะครับ จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม ตัว Option จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม เบ็ดเสร็จชิ้นนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เอ็ม ครับ ยังไม่รวมค่าหินเจาะนะ อันนี้คือเฉพาะ craft นะครับ ไม่รวมค่าหินเจาะ ต่อไปจะเป็นปีกครับ ปีกครับ Critical Damage สิบเอ็ด off เป็น Crit Damage สองรู Pen หนึ่งรูนะครับ ตัว craft ปีก เอ่อจะ Crit Damage สิบเอ็ด จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม ส่วนตัว option เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ สองพันแปดร้อย เอ็ม ครับ เบ็ดเสร็จ ทั้งชิ้นก็อยู่ที่ราคาโดยประมาณ สี่พันสามร้อย เอ็ม ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับสำหรับสวมใส่หน้าบ้านนะ ต่อไปก็จะเป็น rune rune ที่พอจะราคาแรงๆหน่อยก็จะมี rune อะไร rune มี rune Critical Damage level สอง rune เจาะเกราะ rune ปฏิเสธเจาะเกราะ rune เลือดเวลสอง defense เวลสอง ปัดกัน skill amp ปัดกัน rate normal damage อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็น rune rune ที่พอจะมีราคานะ เบ็ดเสร็จค่าทำ rune รวมค่าเจาะแล้วอะไรแล้วนะ ผมเจาะไปเพิ่มอีก รวมแล้ว สามสิบ ช่องใช่ไหมสามสิบสล็อตเนี่ย ผมหมดไปราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ค่า rune ประมาณนี้ครับ ส่วนเบน rune ก็จะเป็นผสมผสมผสมกันครับ ระหว่าง ตีมอนกับตีคนนะครับ ทั้งหมดรวมแล้ว สิบสอง ช่องเนี่ย เบ็ดเสร็จน่าจะ หมดไปประมาณราวๆ สามพัน เอ็ม ครับ ตัว rune นะ ตัวเบน rune นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสมุดครับ สมุดเนี่ยราคาผม ค่อนข้างที่จะลืมไปแล้ว เพราะมันเป็นการทำเรื่อยๆนะครับ ทำมาเรื่อยๆตลอด แต่ว่าเบ็ดเสร็จผมตีว่า สมุดเนี่ยน่าจะหมดไปราวๆ สามหมื่น เอ็ม ครับ ตัวคอลเลกชันสมุดนะครับ เบ็ดเสร็จน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เอ็ม ต่อไปก็จะเป็น มีเดล อ่ะมีเดล ถ้า วัดราคาของแต่ละช่องเลยนะ ค่าทำเอาง่ายถ้าเราไปซื้อ อ่า เฉพาะตัวขั้นของมันนะครับ มีเดล Honor มีเดล ขั้นฮีโร่ เวลตันที่เลเวลสิบก็คือฮีโร่เลเวลสิบเนี่ย เฉพาะค่าขั้นของมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ็ม นะครับ ส่วน option แต่ละแถวเนี่ย ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะราคาแล้วแต่ตกลงนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยมันจะเป็นราคาที่ผมได้มาของแต่ละช่องแล้วกันนะ ก็ แถวที่หนึ่งคือกัปตัน ช่องเนี้ยจะเป็น stat สามรูอ่า attack rate หนึ่งรู ช่องเนี้ยผมได้มาอยู่ที่ราคา แปดร้อย เอ็ม นะครับ ช่องที่สอง General General เนี้ยผมสุ่มเอง ผมสุ่มเอง แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าการขาย crit damage หนึ่งรู ปัดกัน crit damage หนึ่งรู Attack สองรู ผมว่าน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน เอ็ม บวกบวกนะครับ ประมาณ สองพัน เอ็ม บวก แถวที่สามจะเป็น Attack สี่ Attack สามรู Amp หนึ่งรู ชิ้นเนี้ยผมได้มาตกอยู่ที่ สองพัน เอ็ม ครับ ส่วนแถวที่สามนี่ก็จะเป็นเป็นสุ่มเองนะครับ เป็นการสุ่มเอง ถ้าขายเอ่อมันจะเป็นปัดกัน crit damage สามรู ปัดกัน amp สองรู มีเจาะเกราะหนึ่งรู มี Attack หนึ่งรู ก็คือจะเป็นเน่าอยู่แค่สามรูนะครับ อันเนี้ยผมว่าถ้าขายนะ น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เอ็ม up นะครับ หรือราคาอาจจะบวกลบนะ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเพราะมันเป็นการสุ่มเองอะผมเลยยังไม่ได้เทียบราคา อ่ะผมตีให้เป็น ห้าพัน เอ็ม ละกัน ผมตีว่า ห้าพัน เอ็ม ละกันนะ ช่องฮีโร่ถัดไปก็จะเป็น Merit นะครับ Merit มันค่อนข้างที่จะบอกงบประมาณยากอยู่ครับ บอกงบประมาณในการทำยากอยู่ เพราะมันเป็นการทั้งทำเองด้วย แล้วก็ลงวอเก็บเหรียญเองด้วย เอางี้ผมจะไม่พูดถึงขั้นการทำขึ้นมาละกัน ผมจะพูดถึง เฉพาะที่ผมซื้อมาในส่วนนี้ที่ซื้อมานะ ก็คือจะเป็นส่วนของดาวของ option Fire Spirit นะครับ crit damage สิบห้า เปอร์ อันเนี้ยผมซื้อมาอยู่ที่ สองพัน เอ็ม นะครับ crit damage สิบห้า เปอร์นะ เป็นราคาที่ซื้อนะครับ ก็เบ็ดเสร็จสวมสวมใส่ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ราคารวมๆให้อีกหนึ่งทีนะครับ ก็สรุปราคามูลค่าของที่สวมใส่อยู่ณตอนนี้นะครับ ในราคาปัจจุบันวันนี้เอา rate เอาราคา rate ปัจจุบันตลาดเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบสาม เนาะ ราคาทั้งหมดสวมใส่ก็จะตกอยู่ที่ราคาโดยประมาณนะครับ ก็ สี่แสน เอ็ม นะครับ อันนี้คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลทั้งของหลังบ้านทั้งของหน้าบ้านแล้วนะครับ อาอาจจะบางอย่างอาจจะขายได้ บางอย่างอาจจะขายไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นมูลค่าที่ที่ทำลงไปนะ ส่วนราคาจริงๆที่เสียไปเลยอ่ะ ก็อาจจะมีบวกมากกว่านี้อีกอีกหลายๆอีกอีกสัก ก็พอสมควรเหมือนกันครับ เพราะว่าของบางอย่างผมก็ทำในในช่วงที่มันไม่ใช่ rate ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่นับไปตั้งแต่ สี่ ปีครับ ทั้งหมดก็ใช้ระยะเวลาในการทำมาทั้งหมด สี่ ปีนะ ของบางอย่างก็ได้มาแพงมากครับ ของบางอย่างก็อาจจะได้มาถูกหน่อยครับ ของบางอย่างก็จะเป็น rate ราคาปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก็ผมยึด เป็นราคาณปัจจุบันณวันนี้เนาะ ก็เบ็ดเสร็จที่ทำไปสวมใส่ไปทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ stat ที่ได้ออกมาวันนี้ณวันนี้ก็ เข้าสู่เลขแดงที่ หนึ่งแสนแล้วครับ ส่วนเลขฟ้าก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน เนาะ ก็รอติดตามกันต่อไปครับว่าจะทำอะไรเพิ่มอีก แล้วก็การเดินทางของตัวละครตัวนี้จะไปได้ ไกลถึงแค่ไหนนะครับ ก็ ไว้ มาเป็นกำลังใจให้ผมละกันเนาะ แล้วก็มาเล่นเป็นเพื่อนกันครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ชอบก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย